สวยจึ้งมากๆเลยนะครับสาวใหม่ดาวิกาอัพรูปลง IG แต่งตัวได้สวยสง่างามมากๆเลย ซึ่งโพสต์นี้ของสาวใหม่ดาวิกานะครับเรียกได้ว่าเล่นใหญ่มากๆเลย เพราะว่าเจ้าตัวเนี่ยแต่งตัวสุดอลังการงานสร้าง แถมเจ้าตัวเนี่ยยังให้แคปชั่นเป็นอีโมจิหัวใจสีแดงหนึ่งดวง ซึ่งโพสต์นี้ของสาวใหม่ดาวิกานะครับเรียกได้ว่าแต่งตัวจัดเต็มมากๆเลย เพราะว่ามีแฟนคลับทั้งชาวไทยและต่างประเทศเนี่ยเข้ามาคอมเมนต์เกี่ยวกับลุคนี้ หรือโพสต์นี้ของสาวใหม่จำนวนมากเลย ไม่ว่าจะเป็นสวยกว่า AI ก็ใหม่ดาวิกาเนี่ยแหละ พี่ใหม่สวยอะ หุ่นดีด้วยใส่ชุดไทย ชุดจีน ชุดอินเดียก็คือรอดและปังมาก นอกจากนั้นนะครับยังมีแฟนคลับเนี่ยเข้ามาคอมเมนต์ส่วนใหญ่เลยนะครับ จะชมสาวใหม่ในลุคนี้ว่าแต่งตัวออกมาได้สวยมากๆ ก็เอาเป็นว่าโพสต์นี้ของสาวใหม่ดาวิกา เรียกได้ว่าทำถึงมากๆ ปังมากๆ สวยมากๆเลยครับ